ผมจะเลิกเล่นก็ต่อเมื่อผมไม่สนุกกับฟุตบอลอีกต่อไป คำพูดของคิงคาซู คาซูโยชิ มิอุระ ในวัย 57 ปี ที่ยังคงวิ่งไล่บอลอยู่ในลีกดิวิชั่น 4 ของญี่ปุ่น กับสโมสรแอตเลติโกซูซูกะ ชีวิตของเขาเปรียบดังละครในวัย 15 ปี เดินทางไปคนเดียวเพื่อไปตามล่าความฝันที่บราซิล เขากลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นในศึกกัลโช่เซเรียอา เหมือนเป็นการเปิดทางให้กับรุ่นน้องในเวลาต่อมา เขาคือส่วนหนึ่งของทีมชาติญี่ปุ่นชุดโศกนาฏกรรมที่โดฮาในปี 1993 ที่เสมออิรัก 2-2 พลาดการไปเล่นฟุตบอลโลกปี 1994 อย่างน่าเจ็บปวด คิงคาซูจะมีอายุจะใกล้ 60 ปีแล้ว แต่เขายังคงรักฟุตบอลเหมือนเด็กคนนั้นในวัย 15 ปี เขาอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคริสเตียโน โรนัลโด ค้าแข้งไปจนอายุเกือบ 60 ปีก็ได้ ใครจะไปรู้